บางทีการทำงานของผมนั้น มันก็ใช้พลังชีวิตมากไปพอสมควรเหมือนกัน ผมหวังว่าจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้ผมกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้ง ว่าแล้วผมก็ออกเดินทางเพื่อไปทำกิจกรรมบางอย่าง ที่จะทำให้ผมกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งที่ที่ผมจะไปนั้นอยู่ไม่ไกลจากบ้านของผมมากนัก ถึงแล้วครับ ดีแคทลอนพระรามสอง ที่นี่ถือว่ามีกิจกรรมมากมายให้เล่นพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ประเดิมด้วยการเล่นบาสเกตบอล กีฬาที่ผมเล่นในอดีตกาลตอนอยู่มัธยม ซึ่งผมชอบที่จะเล่นบาสมากครับ ผมคิดว่าการเล่นบาสเนี่ยก็เหมือนกับการใช้ชีวิตของคนเรานะครับ ที่บางทีถึงแม้ว่าเราจะชูตไม่ลงยังไงก็ตาม แต่เราก็จะพยายามทำมันไปเรื่อยๆ ทำมันต่อไป ทำมันไปเรื่อยๆ ทำมันต่อไป จนถึงวันหนึ่งที่เราทำสำเร็จ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมไม่พลาดที่จะมาเล่นที่ดีแคทลอนพระรามสอง นั่นก็คือกิจกรรมต่อยมวยครับ เพราะที่นี่มีกระสอบทรายให้เราได้ต่อยมวยมากมายหลายแบบเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีเวทีมวยมาตรฐานให้เราได้ฝึกซ้อมกันด้วย ที่นี่กระสอบทรายนับได้ว่ามีมาตรฐานที่ดีครับการได้ต่อยเตะกระสอบทรายเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนการระบายความเครียดที่ดีมากนะฮะ เหมือนกับสิ่งที่เราอัดอั้นมาทั้งสัปดาห์เนี่ย เราได้ระบายกับกระสอบทราย แต่ก็ถึงกระนั้นแหละครับ การต่อยมวยเนี่ย เราจะใช้อารมณ์ไม่ได้นะฮะ เราถือซะว่าเป็นการระบายความเครียดละกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อันนี้เป็นการทำวิดีโอแบบ อ่า Story ครั้งแรก แรกๆของผมเลยที่แบบว่าไม่ได้ตัดต่อมานานนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ